กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ทำรายงานคดีถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.เป็นหนังสือลงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานดังกล่าวเป็นเรื่องน่าตื่นตะลึงเพราะตำรวจแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ปปช.ที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียพยายามช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ให้รอดพ้นจากคดีส่วยมินนี่สมุนในปปช.มีทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการที่แฝงตัวอยู่ในอนุกรรมการคณะต่างๆของปปช.มีการวางตัวคอยรอรับเรื่องคดีมินนี่ไว้เรียบร้อยเสร็จสรรพกะว่าหากเรื่องมาถึงจะใช้วิชามารเอาข้อมูลสำคัญในสำนวนไปบอกกลุ่มผู้ต้องหาเพื่อหาทางแก้ลำเพราะวิธีการแบบนี้แก๊งนี้เคยทำมาแล้วเอกสารในเรื่องการแสดงบัญชีทรัพย์สินของบิ๊กตำรวจคนดังสมุนในปปช.ก็เคยเล่นแร่แปรธาตุร่างให้เบ็ดเสร็จหลบเลี่ยงการตรวจสอบบางครั้งก็มีการนำเอกสารให้บิ๊กตำรวจเหมือนบอกข้อสอบเจ้าหน้าที่ปปช.แทนที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบกลับทำข้อสอบแทนแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนข้อความตอนหนึ่งในรายงานระบุว่าสืบเนื่องจากพนักงานสืบสวนทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลจากการตรวจสอบข้อมูลเซลลูไบต์โทรศัพท์มือถือของพันตำรวจโทคริตปริยเกตพบข้อมูลการสนทนาระหว่างพันตำรวจโทคริตกับผู้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานปปช.มีการพูดคุยเกี่ยวกับการทำเอกสารยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในการจัดทำคำชี้แจงต่อพนักงานสืบสวนผู้ต้องหาคือเจ้าหน้าที่ปปช.มีพฤติการที่น่าเชื่อถือว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือในการตกแต่งพยานหลักฐานประกอบคำชี้แจงตำรวจจึงได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลดังกล่าวตามกฎหมายรายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ปปช.ที่ถูกตำรวจดำเนินคดีมีด้วยกันสามรายประกอบด้วยอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจหนึ่งรายเป็นพนักงานสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่งรายและเป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาครัฐและรัฐวิสาหกิจหนึ่งรายโดยผู้บริหารระดับสูงสำนักงานปปช.รับทราบเรื่องแล้วและกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ปปช.ทั้งสามรายมีพฤติการกระทำความผิดตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาจริงหรือไม่การที่ทีมสอบสวนคดีส่วยมินนี่เจาะทะลวงเข้าไปถึงสายสนกลในของปปช.ที่มีพฤติการทุจริตคิดมิชอบเสียเองเป็นการตอกย้ำเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเคยไปคุยโอ้อวดว่าเขาเส้นใหญ่ในปปช.สามารถเคลียร์ได้และตอกย้ำเรื่องที่บิ๊กโจ๊กพยายามโน้มน้าวให้คดีไปอยู่ในการพิจารณาของปปช.อ้างเหตุผลว่าปปช.มีความน่าเชื่อถือมากกว่าตำรวจทั้งที่ตัวเองก็เป็นตำรวจนั่นก็เพราะตัวเองมีคนในปปช.คอยช่วยเหลือจริงๆตั้งแต่ระดับล่างยันระดับบนคดีนี้จึงใกล้ลุกลามกลายเป็นวิกฤตศรัทธาองค์กรปราบโกงอย่างปปช.
ดันมีเจ้าหน้าที่ปปช.ถูกดำเนินคดีเสียเองจากพฤติการช่วยเหลือผู้ต้องหาแล้วการไต่สวนพิจารณาคดีของปปช.จะเหลือความเที่ยงธรรมแค่ไหนคณะกรรมการปปช.เองจะต้องถามตัวเองกันแล้วว่าจะมาทำงานเพื่อชาติหรือเพื่อพวกพ้องสำหรับเซเลไบต์ที่ทีมสอบสวนคดีมินนี่ใช้ในการล้วงข้อมูลลับๆเร็วๆระหว่างพันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านของบิ๊กโจ๊กคนคุมบัญชีม้าและเจ้าหน้าที่ปปช.นั้นเป็นระบบการเจาะข้อมูลในโทรศัพท์มือถือที่คิดค้นโดยบริษัทของประเทศอิสราเอลได้รับการยอมรับทั่วโลกถึงขีดความสามารถที่เหนือชั้นแม้แต่ เอฟ บี ไอ ก็ยังต้องใช้บริการเซเลไบต์ในการดึงข้อมูลทั้งหมดจากโทรศัพท์ของอาชญากรขนาดโทรคุยกันผ่านไลน์ซึ่งเหล่าอาชญากรมักเชื่อกันว่ามีความปลอดภัยสูงกว่าคุยผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เซเลไบต์ก็ยังเจาะเอาคำพูดมาได้อยู่ดีกลายเป็นหลักฐานมัดตัวพันตำรวจโทคริตกับกลุ่มปปช.ชั่วจนดิ้นไม่หลุดว่ากำลังทำงานสกปรกให้กับนายใหญ่เพื่อเอาชนะคดีที่กำลังอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.